เดี๋ยวไปฟังเสียงเพลงชาติไทยด้วยกันเลยครับ สดๆนะครับ ไทยอมไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยจะรวมไม้ หลักสมา คีไทยนั้นรักสงบ แต่เรื่องรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สลาเรือทุกชาติเป็นปี เลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชัยโย สุดยอด ดูความสวยงามครับของสนามแข่งขันที่นี่ แล้วก็ภายในห้องสื่อมวลชน ซึ่งนักข่าวไทยก็ ยังคอย ที่จะสัมภาษณ์นะครับ นักกีฬาไทยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอกันนะครับ บรรยากาศต่างๆเนี่ยนักข่าวไทยอยู่ข้างใน ดีใจด้วยนะครับ กับเทนนิส สร้างประวัติศาสตร์เบิ้ลเหรียญทวน รอยยิ้มอันผ่องใสของเธอ ทำให้คนไทยมีความสุข ไปทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลง ชาติไทยด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศภายในสนามนะครับ ร้านลีมิง